โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่อง วิทวัสสิทธิสังกับผมอาโต้ครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Survival ครับกันเช่นเคยครับ แต่เรา ผมยังไม่จบกับ Survival ครับ แต่ผมไม่ได้จะมาสร้างกรงสัตว์กินเนื้อ นะครับวันนี้ แต่ผมจะให้ดูอะไรเอ่ยปังนี่คือ เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งมืด นี่คือเยลโลว์สโตนนั่นเอง นี่โอ้โห น้ำพุร้อนตรงนี้ แต่มันไม่ใช่อุทยานธรรมดา เพราะว่าตรงนี้นั่นก็คือ คือ มันคือ มันคือ ภูเขาไฟใต้ดินนั่นเองนี่ แล้วก็ตรงนี้ผมได้สร้างภูเขาไฟขึ้นมาอีกลูกหนึ่งแม่ คล้ายๆกับภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่นเลยโอ้โหสร้างมาเหมือนกัน มา เยลโลว์สโตนเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับโอเค ใหญ่ที่สุดใน <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน หรือใหญ่กว่ากรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นนะครับกรุงโตเกียวมีภูเขาไฟไอ้ลูกนี่แหละฟูจิเนี่ยเออยิงไฟไป โอ้โหไฟตกน้ำ ทุกคนเดี๋ยวนะผมขอ ผมมีอะไรแปะๆ เอ้ย เอ้ยไม่ไม่ไม่ โอ้โห โอ้โห ตอนนี้ นี่คือเยลโลว์สโตนที่ แต่ตอนนี้ผมสร้างน้ำพุร้อนมาด้วยครับอุทยานเยลโลว์สโตนนะครับมันอยู่ในสหรัฐอเมริกาโอ้ยเสียงไก่ก็ดังจังมันอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับตอนนี้ แล้วก็นี่เป็นหลายบ่อเลยน้ำพุร้อนเนี่ย เออมึงอยู่ในน้ำพุร้อนได้ยังไง ไม่เข้าใจโอเค ตรงนี้นะเป็นที่เก็บความร้อนเด้อ แต่ผมทำภูเขาไฟรุ่นนี้ในช่องใหม่ไปแล้วไงครับ โอเค เจ้าเยลโลว์สโตนเนี่ย อ๋อ ผม ก็ให้ดูนิดๆหน่อยๆคืออุทยานแห่งชาติเยลโลว์สโตนที่ผมสร้าง ไม่ค่อยจะเหมือนนะครับโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็เหมือนก็แค่ไอ้ภูเขาไฟใต้ดินนี่แหละนะครับโอเคโอ้เสียงดังอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงดังตลอดเลย โอเคโอเคโอเคกดวางวางวาง วางน้ำพุร้อนทำน้ำพุร้อนโอ้ยเสียงไก่นี่มันก็เออเออเออจัง โอเค โอเคผมก็ให้ดูเพียงแค่นี้แล้วกันครับโอเค ผมให้ดูเพียงแค่นี้ครับโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิทวัสสิทธิสังแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือนโอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม